เขารู้ว่าคุณนั้นนอกใจผัวชอบมีชู้หญิงดอกทองหญิงท้ายคันท้ายบอลหญิงท้ายเร็ว ไม่เชื่อดานหญิงโมยิ่งดานมันดานน่าเลยดานที่มันเหี้ยมเนี่ยมาเหี้ยม ดานที่มันดานดานดืนเน็ต
ทำไมไม่ตะโกนกันนะทำไมตะโกนขึ้นสิตะโกนขึ้นสิให้คนรู้ดูซิว่าใครจะผิดกันแน่ นึกว่าผมจะผิดเหรออ๋อแน่นอน
โถ่เอ้ย
ตะโกนขึ้นสิถ้าคุณไม่ตะโกนฉันตะโกนขึ้นเอง ตะโกนสิจ๊ะ
แม่ทูหนัว
ตะโกนขึ้นสิจ๊ะ ให้คนมาได้รู้
ว่าเธอเลวเธอชั่วเธออับปรี เธอท้ายไว เธอหญิงชั่วหญิงท้าย
แน่นอนนพประสิทธิ์จะเห็นดีกันคืนนี้ฉันจะตะโกนขึ้นเดี๋ยวนี้ตะโกนขึ้นสิจ๊ะแม่ทูหนัว โอ้ยช่วยด้วยโอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยพี่นพดลช่วยด้วยช่วยด้วย
ใครใคร
โอ้ยช่วยด้วย นพดลช่วยด้วย
เอ๊ะทำไมน้อง
ฉันมันทำหลับอยู่กับพี่ค่ะ ลืมขัดสลัก นพประสิทธิ์กับหนูเยแทงไปงามใช่ไหมคะ มันจะทำไม่ดีกับน้องค่ะ
ฮะ ฮะไอ้นพประสิทธิ์ ฮะ มึงไม่นึกว่ากูพี่มึงแล้วเหรอ
นั่นเลยค่ะไม่น่าเลยไม่น่าเลย
โถ่เอ้ยไอ้นพประสิทธิ์ มึงชักจะมากไปละ ถือว่าเสด็จพ่อโปรดปรานมึงมาก หมดผู้หญิงแล้วเหรอไอ้นพประสิทธิ์ ฮะหมดผู้หญิงแล้วเหรอหมดแล้วเหรอหมดแล้วเหรอหมดโอ้ยโอ้ยพี่เสด็จพี่ ไอ้แล้ว
โถ่พี่จ๋า
ฮะ
ไอ้นุ้ย หามหัวไอ้นพประสิทธิ์สามตรงกลางไอ้แท่งหามตีนพากันนะคะ
โถ่เอ้ยไอ้นพประสิทธิ์ ทั้งนายและทั้งบ่าว เลวสิ้นดี กูอยากจะรู้นักว่ามึงหมดผู้หญิงแล้วนะไอ้นพประสิทธิ์ ที่มึงทำอย่างนี้ ฮะ
เสด็จพี่
ผมไม่ได้ทำหยุด เห็นอยู่กับตาแล้วยังจะบอกว่าไม่ได้ทำไอ้เลว ไอ้นุ้ย
ครับ
มึงหมดนับถือกูแล้วเหรอถือว่านพประสิทธิ์มันเก่งแล้วเหรอ ฮะ กูอยากจะรู้นักว่าทำไมมึงจึงทำอย่างนี้
ผมไม่ได้ทำเขาหยุด
ยังจะบอกว่าไม่ได้ทำ ไอ้แท่ง กูอยากจะรู้ว่าทำไมมึงจึงทำอย่างนี้ ฮะไอ้แท่ง
ทำไมแรงใจเ
ฮะ ไอ้แท่งอ้าวพูดไม่ได้เหรอ ไอ้แท่ง
ทำไมแรงจะหล่อเด็ก ไม่รู้ใจเด็ก
แต่ไม่แรงเลยเด็ก ฮะไอ้เท่ง กูอยากจะรู้ว่าทำไมมึงทำอย่างนี้ฮะไอ้เท่ง
ไอ้เท่งว่าอะไรไม่แรงเหรอ
ไอ้เท่งครับ
เอ๊
กูพูดแต่มึงรู้ฟังไหมรู้ฟังเหรอรู้ฟังทำไมมึงไม่พูดอ่ะ
แล้วพูดเลยแล้ว
กูถามมึง
อ๋อผู้น้องทำน้องนพสิทธิ์น้องน้องน้องนพสิทธิ์ว่าไม่ได้ทำตัวอายุ
อืม
ถ้าไม่ลุยไอ้ลุยว่าไม่ได้ทำตัวอายุฉันก็หยุดเสียก่อนนะเนี่ยแต่เบรกเรื่องดอกหล่อแล้ว
ไอ้เวร หมดผู้หญิงซะเหรอไอ้นพสิทธิ์ฮะมึงอ่ะกับกูแยกทางทีเถอะ
โธ่พี่จ๋าจะคิดยังไงกันเลยจ๊ะไม่รู้หน้าตาไว้ที่ไหนขายหน้าประชาชนโตไว้
แน่ดูเลยดูเลยลูก มันไอ้สัตว์นั่นแหละอุ้งเหนียวก็ช่วยคนมันแต่อุ้งมัน ว่าตายเปรตๆไปนะแล้วชาตินักที่กูคนกันแต่
ไม่น่าเลยว่าน้องจะทำอย่างนี้พี่จ๋า จะได้หายคนไหนคนไหนคน จะได้หายคน
โถน้องรักเอาเถอะจะไปเรียนเสด็จพ่อให้ทรงทราบเรื่องนี้
ค่ะไปเรียนเสด็จพ่อให้รู้เรื่องค่ะหนูที่จะบอกจะลองโทษมามันยังไง มันใจดำทำได้ เป็นผู้หญิงแล้วนี่ฉันนะพี่นะถ้าคนอื่นเสียตัวกับมันแล้วมันกอดมันจูบพี่ค่ะ
โถ่ไอ้น้องมาจะไปเรียนเสด็จพ่อเดี๋ยวนี้บ่รุงรังแล้วสว่างสีพวกทองผ้าแจง ผ้าดำแดง ออกจากห้อง บ่าวก็ว้าวแต่มองสี ปีตีตก เชื่องามครบว่าเมียดีแล้วนั่งโซกีพร้อมปีจ้า ยอ โอ้พี่ พี่ไปเชื่อ เชื่อพี่จันแสดงหาทุกอย่างถือว่าเมียของพี่ยังดี
ครับตีตบน้องหลายตี
จ้ะ เพราะพี่เชื่อเมีย
ครับ หาว่าเราไปหามมันมา <laughs> เราคนสุจริตนี่แล้วไม่กวังเอ็ดกวังปุ้น <laughs> รองกับมาเลยหรือ เอาน้ำเปล่าไปลงแล้วมาตายดีวะหลวงปณีนั่นก็เถอะเนาะ
นี่แหละพี่เท่ง ไอ้คนของผู้หญิงนี่มันมากนะ ฉันนึกสุภาษิตแต่โบราณได้แล้ว
ว่าผู้หญิงเนี่ยมันกลมาก
ครับ
ตามที่เขาเล่ากันว่าว่าผู้ชายคนหนึ่งสุภาพบุรุษผู้หนึ่งเขาอยากจะมีเมียแต่เขาก็ไม่ไว้ใจเมีย เขาอยากว่าก่อนที่จะหาเมียนี้จะไปศึกษากลผู้หญิงให้จบเสียก่อนจึงจะหาเมียเพื่อจะได้ตามพริบไหวของผู้หญิงทัน จึงชายผู้นั้นก็ได้ออกเดินทางไปสืบหาครูผู้ที่รู้กลผู้หญิงและไปเจอครูผู้หนึ่งเป็นครูที่รู้กลผู้หญิง
อ๋อรู้ทางด้านนั้น
ใช่แล้วก็ก็พักอาศัยอยู่กับครูนั้นเรียนอยู่สามปีตำราสามเล่มเกวียน
ตำราคนผู้หญิง
นั่นแหละเขาก็เรียนจบครูบอกว่าหมดแล้วจบแล้วสามปีบริบูรณ์
ครับเรียนจบแล้ว
นั้น และชายผู้นั้นก็ลาครูกลับแต่ตอนกลับนั้นตำรับตำรานั้นพากลับมาด้วยเกรงว่าจะได้ทบทวนเมื่อยาม ลืมเลือนตำรานั้นสามเล่มเกวียน
อันนั้นหลากลบมา
นั่นแหละเข็นกลับมา
ครับ
ขณะนั้นเมื่อตอนลากตำรามานั้นบังเอิญแดดมันร้อนมาถึงศาลาลูกหนึ่งกลางหมู่บ้านเขาก็หยุดพักให้ควายนะมากินน้ำแล้วก็กินหญ้าเขาก็นั่งเล่นอยู่ที่ศาลาบังเอิญมีผู้หญิงสาวคนหนึ่งมาอาบน้ำและมองเห็นเกวียน ของเต็มอยู่ในเกวียนน่ะถามว่าพี่จ๋าสินค้าอะไรนะที่ในเกวียนน่ะ
นั่นแหละเออเด็กสาวถาม
กันนั้น และสุภาพบุรุษผู้นั้นตอบว่านางเอ้ยไม่ได้เป็นสินค้าหรอก แล้วเธอถามว่าอะไรเขาบอกว่าตำราผู้หญิงนั้นบอกว่าตำราอะไรนะที่ตั้งสามเล่มเกวียนท่านี่เขาบอกเขาไปศึกษากลผู้หญิงมาจากสำนักคณาจารย์นี่ตำราทั้งหมดนี่เขาเรียนจบมาแล้วเท่านั้น เขารู้กลผู้หญิงทันผู้หญิงทุกอย่าง
อ๋อ
และผู้หญิงคนนั้นว่านี่คุณเรียนจบแล้วหรือจ๊ะเขาบอกว่าจ้านางฉันจบแล้ว จึงฉะนั้นผู้หญิงว่าคุณเรียนมาตำราสามเล่มเกวียนแล้วเอา ถ้าอย่างนั้นให้คุณแก้กลฉันเดี๋ยวนี้ผู้ชายนั้นบอกรับรอง
อ๋อแข้งคออะไรตัว
นั้น จึงทันใดนั้น ผู้หญิงคนนั้นน่ะร้องโววีดโวยวายว่าช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยเพียงแค่นี้ เขาบอกว่าแก้กลฉันสิ ถ้าคุณแก้กลฉันไม่ตกคุณจะต้องตาย
อ๋อมันยิ่งว่า
นั้น ก็ทันใดนั้นแหละ
ผู้ชายแก
นั่งหง
อ๋อนั่งหง
ใช่
คนที่โมยิ่งวีดโวยวายกันนั้นให้แกคน
นั่น
หงแกไม่ได้
แก้ไม่ได้ พอทันใดนั้นแหละก็มีพี่น้องก็มาถือพระถือขวานก็มาปืนผาหน้าไม้ นึกว่าผู้หญิงนั้นต้องถูกฉุดแน่นอนพอร้องขอขอช่วยไอ้ก็ช่วย
นั่นแหละ
พอเห็นพี่น้องวิ่งมานั้นน่ะผู้หญิงบอกว่าน้อยพี่น้องฉันมาแล้วคุณคิดสิถ้าคุณแก้กลจะไม่ตกแล้วคุณตายอ่ะ
อ๋อเออก็แล้วแก้ได้ไหมอาจารย์
แก้ไม่ได้เห็นจวนตัวกันแล้วบอกว่านางเอ๋ยฉันแก้ไม่ได้แล้วยอมรับสารภาพกับผู้หญิง
อ๋อ
แล้วถ้าอย่างนั้นนางช่วยแก้ฉันสิ ผู้หญิงนั้นว่าให้เมื่อคุณรับสารภาพบอกคุณแก้ไม่ได้ฉันจะแก้ให้เองคุณวิ่งลงในบ่อสิคุณจะไม่อยากตาย อ๋อ ชายคนนั้นเห็นจวนตัวก็วิ่งตึมลงไปในบ่ออ๋อ พอพี่น้องมาถึงพอดีถามว่าอะไรร้องตะโกนในขอช่วย ให้ช่วย เขาบอกว่าฉันมาตักน้ำพอก้มลงจะตักน้ำเห็นผู้ชายตกบ่อจึงร้องตะโกนว่าให้ช่วย อ๋อ ผลสุดท้ายพี่น้องก็มาพาชายคนนั้นขึ้นจากบ่อนี่แหละนุ้ยคนผู้หญิงเราจับมันไม่ทันหรอกอ๋อ เออจริง เลี่ยนซ้ำเล่มเกวียนเลยยังไม่ได้จับคนผู้หญิงทีนั้นอย่างแกไม่ตกทีนั้นอ๋อเออจริง เนี่ยโมยิ่งไม่บอกหึ่งมัน กายพันธุ์ดีๆแล้วไม่คาดกินกลาก็ไม่ กายพันธุ์ที่ไม่ดีเอาว่างไว้กับเราเลย <laughs> ออกมาจากในครัวกินข้าวเท่าแหละพี่เออเดี๋ยวกินมากนักกำก่อนเดี๋ยวจะไปตรงเดียวกัน <laughs> ไปถึงมาเลย <laughs> ไม่ไหวนะ โอ้ตอนนั้นไม่รอยไม่เรือดวันนี้ <laughs> เรียบร้อย เอาเถอะพี่ เมื่อเราผิดเราไปรับสารภาพผิดต่อท่าน แล้วแต่ท่านจะลงโทษสถานไหนยอมรับทุกอย่าง
ครับยอมรับ
ยอมรับ
โอ้ไปเลยที่รับเลยน่าเฉินตาบ้านหน้าแหมม แต่จริงไม่รู้ไม่รู้ไม่ทราบนอนรับไม่รู้นอนกูไม่เห็นเออลงเลยที่ไปเที่ยงกันที่นู้นตัวเดียว
อย่าเถียงต่อหน้าบัลลังก์เถียงไม่ได้อะไร น่าถือว่าตาย ก็เป็นตายแน่นอนชายชาติ เพราะนุจนาถเราเสียรู้ ปิดเป็นครูนะพี่นะ
ครับ
ว่ารุ่งแจ้งและสว่างวันบ่าวประจำนำโยธาขึ้นไปกอมวันท่าพระบิดร เราพระบิดาแล้วแจ้งโลกา ไว้
มาลูกไปแล้วกายหน้าเจ้าซาตาน คิดอย่างไรจะว่าอย่างไร จะทำฉันใด ลูกอยากแจแจงอาการแต่ตัวฉันกายหน้า
ประชาชนประขายหน้ามนุษย์จะน่าจะไว้ที่ไหนจ๊ะพ่อ
นั่นแหละ นี่ฉันแสดงหาเมียผมอย่างดีนะพ่อนะ ถ้าเมียผมไม่ดีเลยชิบหายอ่ะไอ้นพสิทธิ์ มันหมดผู้หญิงซะแล้ว ไม่น่าเลยไอ้นพสิทธิ์ฮะ มันนึกว่าเราเนี่ยจะสงสารมันมากตามใจมันมากมันจึงเหลิง หมดผู้หญิงซะแล้วเหรอ มันจึงทำอย่างนี้
นั้นค่ะเสด็จพ่อ แสดงเหรอ นอนอยู่กับผัวดีๆนะ ไปหาผ่ามาได้ทั้งไอ้นุ้ยไอ้เท่ง
มันเลวทั้งนายและทั้งไพร่
นี้ทูลกระหม่อมเพิ่งฟังหูไว้หูนะทูลกระหม่อมนะ
หยุดนะพนัง ลูกชั่วแล้วยังจะส่งเสริมให้ลูกมันทำชั่วนี่แหละพ่อแม่ทำให้ลูกเสียเด็กเสีย ลูกเลวแล้วพ่อแม่ได้ช่วยส่งเสริมลูกอภัยให้กับลูกเด็กมันก็ทำอีก เธออย่าพูดอะไรทั้งสิ้น ฉันใหญ่แล้วไม่ใช่เด็ก ฮ่านอนมาพอดีแล้ว มาทางนี้ ไอ้นพสิทธิ์ และนพสิทธิ์มานอรา นาพรหมโยธานาตาสองพี นำเนรีแล้ว ปรอยจังนากามานังไว้ นำเนยศแต่งอาบน้าพร้อมสองโยธาทนาย มากราบกรมพระนมไก องค์พระราชาถือพระบาทรองตาวาราชา ไอ้ชาติลูกชั่วแม่จะปราณีหัวตัวมึงมาถึงสังฆา ไอ้สิ กูอยากรู้นะว่ามึงอ่ะไม่ต้องร้องไห้ วันนี้ กูรู้ว่ามึงเลวกูรู้ว่ามึงชั่วกูรู้ว่ามึงสิ้นดีแล้ว หมดผู้หญิงแล้วเหรอ ไอ้น้องประสิทธิ์ กูอยากจะรู้นักหนาว่าทำไมมึงจึงทำอย่างนี้ ฮะ
ผมไม่ได้ทำ
หยุด ยังจะว่าไม่ได้ทำอีก ไอ้บ่าวก็เหมือนกันไอ้นุ้ย กูอยากจะรู้ว่าทำไมมึงจึงทำอย่างนี้ฮะ
ข้อเดชะหาใจยาไม่ผ่อนกล้าว คว้าบาทไม่ได้ทำ
หยุด ไอ้เท่ง ทำไมมึงมึงจึงทำอย่างนี้ ฮะ ไอ้เท่ง
ไอ้เด็กไม่รอดจ้ะไอ้เด็ก ไอ้ไม่เล่นจ้ะไอ้เด็ก
ไอ้เท่ง
ไอ้เด็กไม่รอดเลยแกตื้อประกันเนี่ยนู้ไอ้เด็ก พอบันก็เราไปแล้วไอ้เด็กต่อหน้าประบันลัง ไอ้เด็ก
ไอ้เท่ง ไอ้เท่ง ครับ กูถามว่ารู้ความไหมรู้ความครับ แล้วทำไมมึงไม่พูด
แล้วพูดเลยเรา
ทำไม
ผู้น้องนพสิทธิ์ว่าไม่ได้ทำคุณพ่อวายุทธ ไอ้ลุยว่าไม่ได้ทำคุณพ่อวายุทธผมก็หยุดเสียก่อนอย่าดันอย่าให้ตันเปลืองน้ำมัน
ทั้งนายและทั้งพรายเลวสิ้นดี
จะลงโทษสถานไหนจะพ่อจ๋า
จะลงโทษสถานไหนพ่อที่มันเลวถึงขนาดนี้อ่ะ เอาเถอะนพสิทธิ์ มันสร้างความชั่วสร้างความเลวความอับอายขายหน้าประชาชนชาวนครทั้งหลาย พ่อจะลงโทษมันจะไม่ต้องตกใจ จะลงโทษมันยังไงครับเสด็จพ่อ ผมอยากจะรู้นะว่ามันเลวทรามถึงขนาดนี้ แล้วจะลงโทษมันอย่างไร จะลงโทษทั้งไอ้นุ้ยและทั้งไอ้เท่นพสิทธิ์ จะตัดสินประหารชีวิต
โอ้ย
เอ๊ะคนรัก เสน่หาเสน่หาทำไมร้องไห้เลยจ๊ะ
โอ้ยน้องเสียวค่ะน้องเสียว
ในควังคำว่าประหารและประหารชีวิต สามสาลิต นำแนดย่อยดังกวางวน และมาต้นสั่งและยอมสีที่ละมนและต่อต้นกอดบาทา ว่าโตกา
ทูลกระหม่อมจ๋า ทำไมทูลกระหม่อมทรงพระพิโรธ และจึงตัดสินประหารชีวิตลูกอย่างนี้ทำไมทูลกระหม่อมเป็นผู้ใหญ่ไม่ควังหูไว้หูเลยจ้ะ ถ้าทูลกระหม่อมประหารชีวิต นพสิทธิ์หม่อมฉันจะตายตามด้วยค่ะ
อย่ามาบอกเลยพระนาง มันเลวมันชั่ว
ไม่แก่ตายแน่ตอนนี้ ทุกมันก็เรานอนรับไปนอนกูไม่ตัดสินานชีวิตหายโรคเรา ทีนี้ฉันต้องตายแน่
ทีนี้ฉันต้องตายแน่ๆทีนี้กูเย็ดทีแม่ว่านะเปรต หรืออาดีเบิร์กก็สอยไอ้ลูกรัด แต่มวยเบิกตัวแต่มือตายโอ้งก็ไรมือ ตายเถอะนะดีให้มือแต่เพื่อนนักที่ดิมาตายมือมือคนเดียวมาร้อยกูดิ
ท่านกระหม่อมจ๋า อภัยให้กับน้องได้ไหมจ๊ะ ท่านกระหม่อมจ๋า น้องจะขออย่าฆ่าลูกเลยสงสารลูกจ้ะท่านกระหม่อมจ๋า อภัยให้น้องได้ไหมจ๊ะ ได้ไหมจ๊ะทำไมไม่มีพระราชดำรัสตอบน้องล่ะ น้องจะขออย่าฆ่าลูกเลยได้ไหมจ๊ะจะช่วยจะดีกับลูกของเราท่านกระหม่อมรู้ไหมว่าจันเสน่ห์งานนั้นเป็นคนเจ้ายศเจ้าอย่างเจ้าเสเจ้ามารยา นพดลบางทีก็จะเข้าใจผิดนะท่านกระหม่อมนะเดี๋ยวท่านกระหม่อมประหารชีวิตนพสิทธิ์ท่านกระหม่อมจะตกใจไปหลัง
แต่งไปปวดไรจึงเดียวตายแล้วไม่กลับเนี่ยกูมาไปกลัวตามตาย อยู่มันเป็นม้าเลยเลย ตายโอ้งเกิดอื่นเลยดีว่า อยู่กับเหลือเพราะ หยัดแม่มเกิดมาตั้งชาติไม่ได้เป็นอะไรสักที่ที่อายุเกิด ได้ข้องม้าเลยมันจะสมบัติยังไงของสมบัติอันนี้หนาวมันจะบิ่ง ป้าอุ้มก็มาเลยตายอุ้มมาตายไอ้ตาตายเกิดอื่นเราไม่รู้สักที่ชีวิตนี้ชาตินี้ไม่แล้วแล้วหยัดแม่มจนตลอดรายการนั่นตายใหญ่แม่ใจเป็นที่แม่ก็เกิดลูกไอ้เหลวจะที่แม่มหยัด เกิดมาจนมาก็มา เกิดเพียงแต่ย่ำหยัดแม่น้อย กดก็เกิดไม่ได้อิ่มหรือ เกิดลูกหมดเฉยทิ้งที่แม่มหยัด จนลอดซอกไปเลย นี่กูหลงเชื่อพระเทืองกับว่านี่มันอย่างชัวมั่งไงวะ ไอ้เทงบ่ได้ยินชื่อก็รู้เลยว่าจน ตายาย เกิดเหล่าที่ลังป่าตำราเขาหนาวเนี่ยไม่ถึงยามเศรษฐีกูไม่ออกสั่นเคอไว้ตายโอ้งดี หรือ
ทำไมไม่มีพระราชดำรัสตอบน้องล่ะถึงกระหม่อม อภัยให้กับน้องนะจ๊ะน้องจะขอร้อง
เอาพระนางฉันจะอภัยให้กับเธอ จะไม่ประหารชีวิตแต่จะต้องขังไว้ตลอดชีวิตไปพระนางไป
ค่ะ
ไปไอ้พ้น ไอ้นพสิทธิ์
พะยะค่ะ
<laughs> มึงดีนะมึงจะต้องเป็นนักโทษไปตลอดชีวิต
พะยะค่ะลูกยินดีจะน้อมรับอาญาพะยะค่ะ
นายนุ้ยคว้าบาทยินดีน้อมรับพระอาญาพะยะค่ะ คว้าจัน ว่าจัด ยินดียอมรับปัญญาค่า เมืองอะไรไอ้โองมันยังไม่รู้จักพูดที่นั่นไอ้พันมันมือเรียกว่าคว้าบาท
ก็น้องนพทิศว่าว่าบาทมึงว่าบาทเลยยังโอมไหนเลยไม่เรียกส่งกว่า วัวกว่าชาติน้องแล้วกันนะ ก็ถ้ากว่าบาทจะสู้กินไม่เย็ดกับเรือว่าจะรู้แล้วดี
มึงจะต้องไปโทษไปตลอดชีวิต
พยาค่ะ
ไอ้ผู้ร้ายก็ มึงจะต้องนำทั้งสามคนนี้ไปขังตารางเอาไว้ครับต้องให้ทำงานอย่างหนัก ครับ มึงอย่าไอ้นพสิทธิ์เป็นราชโอรสที่มันเป็นสามัญชนธรรมดาแล้วครับอยู่ในระยะมึงครับครับครับผมผมผมสั่ง นั่นไปพาไปครับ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 อืมเชิญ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 ทั้งสามคนนักโทษ ไม่ต้องเกรงใจอะไรทั้งสิ้นครับครับครับถ้ามึงเกรงใจกูจะตีมึงกูลงโทษมึงครับครับครับไปไป ไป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  ปืนกัดปืนจักตาย บ้ารออยู่ตัวนี้แต่โอ้ อย่างนั้นมาเลยเราตบคอหัก บ้ามาก็ได้เลยเพื่อน
องค์พระราชา ว่าข้ามาพร้อมหน้าพระนางเจ้า ว่าอยากเศร้าและนายยอดเสน่หา ปุ่นประจำและพระจะนำปอนอรารา บ่าวทุกตนปรามาโซกาเลย ว่าโอ นาภิคา ว่าจะมองมองและเวทนา น้ำตาไหล มาทำมาและการโยธาแล้วน่าเศร้าใจ จากนั้นน่าไปพึ่งใคร พึ่งคนใดก็ไม่มี
ไม่ต้องทำงานต้องทำงานไม่ทำงานที่ตาย ต้องทำงานอย่างนั้น ไม่ทำงานต้องถูกต้องตี นี่ตามคำสั่ง ซึ่งคุณก็ได้ยินอยู่แล้ว
ครับผมได้ยินทุกอย่าง เอ่อผมให้อภัยกับนายภูลนะ ภูลใช้งานฉันเถอะ
อ๋อมันแน่นอนและต้องใช้ ขณะนี้ฉันมีอำนาจเลือดตัวแล้ว
ครับ
อืมรู้ด้วย นี่ผู้คุมเว้ย
บ้า
มันก็ย่อยเต็มท้องก็เลยทีนั้นนะ ร้อยมือ เอาจัดแจง เอาปุงกี มาคนนี้ แล้วก็เผื่อจะ รวยไปตามถนนจะทำมาถนนถาวรเพราะเวลานี้รัฐบาลอยู่ในสมัยพัฒนา อันนี้จะให้ประชาชนหรือเจ้าหนบประมาณแผ่นดินมาพัฒนาทั้งหมดนั้นเงินแผ่นดินไม่พอจึงใช้นักโทษ เป็นกองกองโม่โม่มวดมวดไป ทำใจนี้เสร็จภายในเดือนนี้ อืมทางยาวแปดร้อยกิโล ไม่เสร็จเดือนนี้ตีตาย ร้อยตามปบก้องแก้ไงวันนี้กูได้
เห็นกองอินแล้วสิ้นแรง หน้าเบากันแรงเวทนานี่นะพี่นะ อาณาจิตานิจา กันน้องอย่าได้ และไม่ปิดน้องมาจำปิด นึก